โอ้ยังเป็นอยู่เนาะ โอ้ เอาต้นเจเด็ดบอกกินได้แล้วกินได้ดิ ในระหว่างที่เราเดินทางข้ามห้วยไป โอ้ให้ตายเถอะดูนี่สิ ธรรมชาตินี่สวยงาม โอ้ให้ตายเถอะ ผมแบกกริต ตอนนี้ผมอยู่ที่น่าจะเป็นตอนเหนือสุดของประเทศไทยห่างจากกรุงเทพไปประมาณสองร้อยไมล์ และตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่กลางป่าให้ตายเถอะ ผมต้องหาวิธี ออกจากที่นี้ไปให้ได้ นี่คือผลไม้ น่าจะเป็น ผลไม้ชนิดหนึ่ง ที่สามารถทำให้ผมอยู่ได้และไปต่อได้ ผมต้องพยายามฝืนกินมันเข้าไปเพื่อให้ร่างกาย ได้มีแรงสู้ต่อไป ให้ตายแล้วรสชาติมันเหมือนกับเยี่ยวไฮยีน่า
ที่บอกว่าเมื่อเช้าอะค่ะที่เราจะทำอาหาร
อ๋อ อ๋อตัวนี้น่าจะมาเก็บผักกูดกัน อันนี้เลี้ยงอะไรเขาเลี้ยงหมูครับเลี้ยงอย่าง อ๋อ เดินเดินเข้าไปอีกไก่ก็ครับมัน ฮะ ไกลอยู่ ไกลอยู่เดินจากโรงเรียนลงมาที่ หมู่บ้านก็ เขาบอกว่าไกลอยู่ก็น่าจะประมาณสักกิโลกว่าประมาณนั้น เนี่ยหลังคาเนี่ย พาเพื่อนได้มาเที่ยวเยี่ยมชม หมู่บ้านที่ห้วยโป่งเลาครับนี่คือบรรยากาศ ที่ภายในหมู่บ้านครับเขาก็จะเลี้ยงไก่ ให้ถูกถึงรวมถึงเลี้ยงหมู อะไรต่างๆครับไก่ตัวร้ายเลย แล้วก็บางหลังก็จะมุงด้วยใบตองตึง หลังคาตองตึงครับ แล้วก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติครับ ตรงนู้นก็จะมีควันพวยพุ่งออกจากหลังคาน่าจะทำอาหารอะไรต่างๆนะ แล้วก็เลี้ยงวัว เห็นเลี้ยงวัวนะ โอเค เริ่มเข้ามาเที่ยวภายในหมู่บ้านแล้วครับ แต่บ้านก็ขุดหนองเลี้ยงปลากัน ห้วยโพงเรา ก็คือ บ้านก็อยู่ในลำห้วยแหละ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ปลูกข้าวเลี้ยงปลา ขวามือเป็นโบสถ์ครับ แล้วก็นี่คงจะเป็นยา ยุ้งข้าวฉางข้าวครับ ที่เก็บข้าวเปลือกนะครับ ครัวเรือนพัฒนา นี่วิถีชีวิตครับนี่มีครกตำข้าวครับ กระเดื่องตำข้าว
ใบที่กัลยานี่เขาคั่วไม่ตะกี้เหรอ
แต่มันหอมนะ
แต่กูกดกันเลยเนาะ
เหมือนลิปตัดอ่ะ ครับผม ก็มาจิบชาที่บ้านผู้ใหญ่บ้านครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยครับ วิถีชีวิตแบบชาวบ้าน โอเค
ดูช่างช่างไม้บ้านเขาก็ไม่ธรรมดานะครับเนาะ
โอ้สุดยอด
ละเอียดอะไรก็
ใบชา
โอเคนะ
อย่างพักอีกเลย เข้าใจอย่างอ่ะ
เอาไว้ใส่ที่เพราะว่าเมื่อเช้าอะค่ะที่เราจะทำอาหารอันนี้ตำน้ำพริกก็ได้ใส่กับข้าวทุกอย่างได้เลย
ข้าวเบอร์
ทุกอย่างข้าวเบอร์ได้แกงทุกอย่าง
อันนี้คือมันชื่ออะไรนะอีหลืน
อีหลืน เจ้า
อ๋อดู
มันจะหอมหอม
มันเหมือนพักอะไรนะโหระพาบ้านเรา เออเนี่ยมันเหมือน
เหมือนเนาะ
อาจารย์ชัยสิทธิ์ท่านเรียกว่ากะเพราดอยกะเพราภูเขา กะเพราภูเขา
กะเพราภูเขา
ผักอีลืนเนี่ยอาจารย์เนี่ยอันนี้ผักอีลืนนะอาจารย์
ข้าวแกงใส่
เขาเรียกว่าผักอีหลืนแหละแต่กลิ่นรสชาติมันเหมือนกับ
แตงบักฟักตามน้ำพริกผักอีลืนก่อนละ
เหมือนเหมือนใบเหรอ เหมือนใบเหรอพี่ใบโหระพาเนาะกลิ่นมันคล้ายๆอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เป็นโหระพานะ เรียกว่าอีอีหลืนเออประกอบอาหาร
แต่ว่า
ก็ใส่แกงอ่ะ
ใส่แกงทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่าง
แกงฟักล้ำ
ฟักทองแตงฟักทองแตงกวา
แกงยังก็แกงที่เป็นพวกนี่นะ
พูดไปคือน้ำลายไปเลย เพิ่งกินอาหาร
ทุกอย่างเลย
ค่ะ
ใช่ แม้กระทั่งยำลาบก็ใส่ได้หมดเลย
นี่ชิมชา
เอาไว้รับรองแขกหรือว่าไง หรือว่า หรือว่าขาย
แขกไป
ใส่เกลือไหมคะ
มันใส่ด้วยเหรอครับอ๋อใส่ลองใส่ครับลองลองต้องลองต้องลองต้องลอง
สูตรเขาต้องใส่เกลือ
อ๋อ
ใส่เกลืออ่ะอันนี้ล่ะใส่
โอเคโอเค นี่อันนี้อันนี้เราต้องต้องคนให้มันละลายไหมเกลือ ไม่ต้องคนนะ อ๋อสรุปว่าคือต้องคน ใช้นิ้วได้ไหม อ๋อเขาไม่ให้คนนะ กินคือกินอย่างเงี้ยแหละชา
ชาใส่เกลืออ่ะ
ชาใส่เกลือ น้าสวัสดีครับ นี่ครับ อันนี้สารอะไรอย่างครับเนี่ย ในสารทำทำอะไรอย่างครับ
มา แต่คุณรู้แล้วแหละ
ตาลูก
เออ
อ๋อ น่าจะเป็นตะกร้า เอาใส่อะไรครับ เอาใส่
แต่เราเราเล่นเดี๋ยวกว่า
อ๋อ
คุณพ่อเข้านี่แหละ
ข้าว
เออใช่
อ๋อ นี่เขาทำเหมือนกับเครื่องเป็นเครื่องจักสานแหละ เขาใส่อะไรไม่รู้ ข้าวใส่ข้าวใส่อะไร อืม อ๋อ นี่เสาบ้านเขาทำเงี้ยนะ สารอย่างเงี้ย เดี๋ยวขอไปแอวนะครับ ครับ แอวผักซอผัก <laughs> นี่มา ก็มาเที่ยวเยี่ยมชมวิถีชีวิตที่บ้านห้วยโป่งเลาที่นี่แหละครับ แล้วก็จะถือโอกาสลงไปเก็บผักสักหน่อยนะครับ ไปหาตามหาผักหาผักกูด อะไรก็ว่ากันไป มาเห็นลุงเขาสาน ตะกร้า นะ ก็เลยอดใจไม่ไหวที่ถ่ายเข้ามาถ่ายทำสักหน่อยนะครับ นี่คือวิถีชีวิตครับ นี่คือเรื่องราวของ หมู่บ้านห้วยโป่งเลาครับ โอ้นั่นก็แม่นครับ บน เนี่ย
เข้า
อ๋อ นี่ ข้างบนนั่นก็มีครับ เขาจะเอาตะกร้าหวายอะไรที่สานเสร็จ มันคล้ายๆเหมือนกับก๋วยตีนช้างของภาคเหนือล้านนาครับ เนี่ยเขาก็จะไปลมลมลมควัน ตรงนั้นก็จะเป็นเตาไฟครับ อ๋อ สุดยอดเลยนะ ครับไปก่อนนะครับ ครับ <laughs> โอเค ถ่ายบรรยากาศคร่าวๆครับ เดินลงไปหาผักกูดครับ ที่หมู่บ้านห้วยโป่งเลาครับ แล้วก็หาผักชนิดอื่นๆด้วยที่พอสามารถ ค้นหาได้หรือว่าพอจะมองภาพออกว่าวิถีชีวิตชาวบ้านฝั่งนี้เขาอยู่เขากินกันยังไง รวมถึงบรรยากาศธรรมชาติ แม่น้ำขุนเขา ต้นไม้ต่างๆ ที่เราสามารถพอเห็น นะครับ รวมถึง อะไรต่างๆนะครับ ดูไม้ไผ่ดูรั้วเขากั้นด้วยไม้ไผ่ครับ ตัวนี้น่าจะมาเก็บผักกูดกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมสายน้ำ ที่ไหลผ่านหล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของบ้านห้วยโป่งเลาครับ ว่าจะมีความสวยงามตามธรรมชาติมากแค่ไหน เห็นไหมผีเสื้อมาบินต้อนรับเลยครับ นี่เห็นไหม ไม่ธรรมดาครับ นี่คือวิถีชีวิต นี่คือเรื่องราวของ บ้านห้วยโป่งเลาครับ นี่เราหาอะไรกันผักกูดใช่ไหมครับ
ต้นกูด
เอาต้นไป ไปปลูกกันนะ ผักกูด
พระอาจารย์เพิ่นจะเอาไป
อืม
เอาไปปลูก
เอาไปปลูกนั่นแหละ พูดง่ายๆ ผักกูดครับ
กูดนอน
ต้นผักกูด
ขี้มูก
บ้านเราก็
ผัดน้ำมันหอยผัดอะไรอร่อย
มันจะอยู่พื้นที่ที่ ค่อนข้างที่จะใกล้ลำห้วยนะ
กินได้
อันนี้ใช่ไหมต้นมันอย่างนี้
กินได้กินได้ หมายถึงว่าต้องผัดก่อนทำอาหารก่อนใช่ไหม
พี่เป็นได้ก็ได้นะ
พี่เกือบกินละเอากินได้เหรอ
อันนี้เหรอ
ได้ครับ
เอาจับไหม เออ กินยอดกินดิบได้เขาบอกกินเจเด็ดบอกกินได้แล้วกินได้ดิ
ไปกิน
พอเอาใหม่ อ๋อเอาดีๆ
ไม่เอาไม่มีใครกินดิบดิบกินดิบด้วยเหรอคะ
ไม่รู้
บ้านปอไม่จริงเหรอ
ดีๆนะคือจะบอกไว้ก่อนว่าเจเด็ดเขาอยู่บ้านที่แม่ฮ่องสอนนี่แหละแต่ว่า น้องปอเขาอยู่ที่ แถวอ่าอำเภอฮอดอ่ะปออยู่ฮอดใช่ไหม
อยู่ฮอดเจ้า
อยู่ฮอดเขาก็อาจจะมีวิธีการกินที่แตกต่างกันไปแต่ว่าเขาบอกว่ากินได้เจเด็ดบอกว่ากินได้แหละ กินดิบๆนะส่วนปอเขากินทำประกอบอาหารกัน กินกับน้ำพริก ลวกจิ้มน้ำพริก ก็กินได้นะปอ
แกงได้
ปอ
รสชาติ
รสชาติก็ผักเลยอ่ะ
รสชาติก็
รสชาติก็ผักเลยผักกูดนะมันมัน
เขียวไหม ขม
มัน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 หน่อย
รสชาติจืดจืดแล้วก็มึนมืน
มันมันไอไอลื่นๆอ่ะลื่นๆอ่ะ
นั่น นั่นเห็นไหมมันเหมือนกินขี้มูกอ่ะ
อะไรนะ อะไรนะ
มันเหมือนกินขี้มูกอ่ะ
อย่าพูดอย่างนั้นต้องลองชิมดูเราอย่าพูดเราไม่ได้กินเราอย่าพูดนะว่าตอนนี้ต้องชิม
จริงก็มากินที่ร้านอาหารมา
เหรอเอาแบบนี้เลยนะ
ใช่ ไม่ไม่ไม่ที่เขาผัดยอดมะน้ำมันหอยอ่ะ
เออได้
เออ
ก็แล้วมันใส่น้ำมันหอยเยอะเกินไปก้า
มันประกอบแล้ว ไหนลองกิน
แล้วกินแล้วพอมันติดเลยแบบ
ลองกินแบบนี้ดูแต่ห้ามคายนะคายแล้วจับโยนน้ำเลย
เหมือนกินขี้มูกเลย แสดงว่าเคยกินขี้มูก
<laughs>
แต่แท้มันกินบ่อย
นี่แหละวิถีชีวิตนี่คือการเป็นอยู่ของชาวบ้านครับแล้วก็บรรยากาศของเพื่อนๆน้ำที่นี่เหรอเป็นไงพี่เจี๊ยบ
เย็นค่ะ
น้ำใสไหลเย็น
น้ำไหลไหลเย็น
คือจริงๆน่าจะบอกว่าถ้าเกิดว่า ความจริงก็มีความคิดว่าอยากเล่นน้ำแหละจริงๆถ้าเข้ามามันจะมีอากาศที่ค่อนข้างที่จะเย็น แล้วก็ มันเย็นอ่ะจนไม่อยากเล่นอ่ะ <laughs> ความคิดเปลี่ยน <laughs> ความคิดเปลี่ยนอ่ะ เดี๋ยวเดิน ให้ไปดูไอ้ตรงฝายน้ำซะหน่อยนะครับว่า สายน้ำที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของบ้านห้วยปงเลาเนี่ยเขามีสายน้ำที่ ผมคิดว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ ประกอบอ่าชื่อที่บ่งบอกถึงว่าเป็นลำห้วยอยู่แล้วแล้วก็สายน้ำที่ พัดผ่าน บ้านห้วยปงเลา ตรงนี้มีแม่น้ำที่ค่อนข้างที่จะกว้างประมาณสัก หกเมตร หรือว่าถนนประมาณสองเลนแหละนะมีความกว้างอยู่ครับแล้วก็เป็นแม่น้ำ เป็นฝาย แม่น้ำที่ ผมว่าสวยนะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติเป็นอะไรที่ สวยงามเสมอครับ โอเคนี่คือห้วยโป่งเลาครับ แถมอย่างไหม ดินสไลด์ จุดนี้แหละ มันมีอยู่สองจุดสไลด์ มันแค่แหม